ได้นะครับตอนนี้ เจอปลาดุกแล้วครับทุกคน ปลาดุกปลาดุก สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทงเบ็ดกันนะครับ ก็เบ็ดนี้ประมาณ 20 คันนะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับก็เป็นเหยื่อลูกเขียดนะครับ เห็นไหม เป็นเหยื่อลูกเขียด ก็เดี๋ยวผมจะไปต้มกันเอาไว้ในกล้องนะครับ ก็มาดูนะครับว่าสปาไม้อยู่แบบปันปลือนะ ก็นี่นะครับสปาไม้ ก็เป็นกล้องกุดไม้นะครับ ไม่ใช่กล้องกุดไม้ กล้องพึ่งลอกนะครับ ตอนแรกมีหญ้าเต็มเลยนะตอนนี้ ก็ลอกไปแล้วนะ สภาพไม้หน้าตรงเบ็ดมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะมีปลาไหมนะครับลมแรงจัง นี่นะหลอกตั้งช่องกว้างเลยนะครับ ตานู่ก็หน้าตรง ตานี่ก็หน้าตรง ตรงได้ไหม ก็เดี๋ยวผมไปตรงมาจากตรงนู่นนะครับ มาตรงนี้ โอเคครับไป เราไปเริ่มตรงกันเลยนะครับ มา เรามาปักเบ็ดกันแหลกกันก่อนตรงนี้ ปลาบัวลุยเม็ด ไม่รู้เป็นปลาเลยนะ เดี๋ยวเราปักเบ็ดกันแหลกตรงนี้ว่านะ เตะช่วยมากเลยนะครับ ก็วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ผมจะเกี่ยวเหยื่อตีปลายก้างนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค มาตรงกันเลย ก็กันแรกนะครับผมปักไว้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปปักกันต่อนะครับ อย่างไรกันเลย <laughs> ก็ตอนนี้ จะกำแล้วนะ แต่ว่ากำก็ไม่ปลื้อนะครับเพราะว่าผมมาตรงอยู่ตีหลังบ้าน ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะผมก็ได้ไปปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วนะครับตอนกลางคืนนะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว โอเคนะครับเราก็มาเจอกันไม่ตอนมาดูเบ็ดนะครับ ไปกลับบ้านก่อนก็โอเคนะครับก็เราก็ได้เวลามาดูเบ็ดแล้วนะ ก็ตอนนี้ตี 7นะครับไปครับไปดูเบ็ดกันเลยว่านะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับเย็นนี้ เราไปดูกันแลกันก่อนนะครับที่กลางเครื่องสูบน้ำนะครับ นี่อ๋อนี่นะครับกันแหลกตรงนี้ จมนะ ไม่แน่ว่าจะมีปลานะครับ แต่ว่าใช่จมน้ำไปเลยนะ ลองยกดู มีรุ่น ไม่ได้ ไม่ได้นะครับทุกคน หมดเนื้อไปเลย โอเคนะครับก็สรุปว่ากันเล็กไม่ได้นะ ไปดูกันต่อไปนะครับไป กันตรงนี้กันที่3นะครับ กันที่3ก็ยังมีเยื่ออยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูกันอื่นต่อละ วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ไหมนะ เพราะหน้าว่าต้องมีมากเลยที่ได้ เบ็ด20กันนะครับไม่ได้แต่คือ มาดูกันตีซี่นะครับ แตงกวายไปดิกันตีซี่ได้นะ ได้นะครับกันนี้ ได้แล้วตัวเนี่ย ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว ปลาจอนนะครับ ตัวนี้ตัว2 นิ้ววะ ตัวแรกนะครับได้กันตีซี่นะ ว่าแล้วมันต้องมีตักตัว ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน นี่นะครับก็ใส่เหยื่อเหมือนเดิมนะแล้วเราก็เอาไปปักไว้ที่เดิมนะครับ ไปดูกันอื่นต่อแล้ว ได้มาแล้วหนึ่งตัว นี่กันนี้กันนี้ ได้นะครับกันนี้ กันนี้ได้นะ เอาแล้วเอาแล้ว ตัวที่สองนะครับกันนี้ ปลาจอนเหมือนเดิมแล้ว อุ้ยอุ้ยบัดบัดบัด ตัวที่สองมาแล้วนะครับ ตาวเลยกับตัวเล็กตัวนี้ สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวใส่ตุ้งก่อนนะ โอ้ดินดินดิน สองตัวเลยอะ ฟาดลาไปแบบนี้ ใส่เยอะเหมือนเดิมนะ <laughs> ลื่นลื่นลื่น ไปดูเบ็ดกันต่อนะครับ เป็นกล้วยไปได้มากกันเนี่ย ลูกได้แล้ว อุ้ยได้ติดติดกันเลย ตัวที่3นะครับ3ตัวแล้วนะได้ อย่าลุดเลยอย่าลุด ตัวที่3นะครับ ตัวขนาดเดียวเลยนะ ตัวเต่าๆกันหมดเลย เบ็ด20กันได้3ตัวเลย ไปแลกกันอื่นต่อละ ปรำเตยลืน นี่กันนี้ได้ละไหมนี่ นั่นเห็นใจตึงๆอ๋อได้แล้วนะครับอุ้ย สามกันซ้อนนะครับได้ <laughs> ลื่น ตัวนี้ตัวตีซีนะ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลย นี่นะครับตัวตีซี ได้ติดกันเลยนะ ฟานเลยแบบนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมา สี่ตัวเลยอ่ะ <laughs> เงียบโผล่มา เงียบหมดแหละ เงียบหมดเลย อย่างเงี้ยเลย ป้านจริงนะครับเงียบดอกเกียด ก็เป็นเลือดซ่องกันแล้วนะครับไปเราไปดูกันต่อนะครับ ก็ลองเล่นนะว่าซ่องกันสุดท้ายนี่จะได้ไหมนะครับ คนนี้ได้ไหมนี่หาได้ ได้นะครับกันนี้ บัตรหนามก้าวหน้าตัวกัน ได้มาแล้วนะครับ1ตัว เดี๋ยวเราเอาเบ็ดปักไว้ก่อนไปดูกันทุกตายก่อนนะครับว่าจะได้ไหม กันทุกตายนะครับ เห็นไหม กันทุกตายไม่ได้นะ ก็มาดูปลากันนะครับว่าคืนนี้ผมได้ปลากี่ตัวนะครับปักเบ็ดในกล้องเบ็ด20กันนะ ปักด้วยเนี่ยลูกเขียดนะครับมา นี่นะครับปลา ได้กี่ตัว5ตัวนะครับ ตัวเกนได้พี่นะครับนี่ ปลาหน่อยปะนี่ ได้5ตัวเลย เบ็ด20กันนะนี่5ตัวก็ ประมาณ1กิโลนะครับ ก็สรุปว่านะครับมาปักเบ็ดคืนนี้ก็ได้ปลา5ตัวนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้แล้วนะครับว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะ โอเคครับเจอกันไหมตอนเช้านะไปกับตอนนี้กลับบ้านก่อนไป สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้เราไปดูเบ็ดกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ ก็เล็กเมื่อคืนนะครับเราก็มาดูกันแล้วนะเราก็ได้กันไป5ตัวนะครับเป็นปลาจอนล้วนๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเช้านี้นะครับว่าจะได้กี่ตัวนะไปกับไปดูกันเลย วันนี้จะอาจเห็นผมว่าอยู่แปลกๆนะครับการแต่งตัวไม่เหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ มาเริ่มแรกกันเลยนะครับตรงนี้ เราเริ่มแรกจากตรงนี้เลยนะครับ กี่การเดินไปตรงนู้นแหละ เริ่มแรกจากตรงนี้ กันนี่ เบ็ดใจนิ่งจังนะครับ ดูแล้วน่าว่าจะไม่ได้ปลา ได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวเราลงไปเก็บเบ็ดก่อน ไม่ได้นะครับตอนนี้อ๋อได้ <laughs> ตัวเติบกับลาว เห็นใจนิ่งๆผมคิดว่าจะไม่ได้ใช่แล้วนะครับ ทีไหนได้ ติดปลานะครับ <laughs> ฟาดเลยแบบนี้ <laughs> โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัวกัน นึกว่าจะไม่ได้ ก่อนนี้นะครับได้มาแล้วหนึ่งตัว ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้นะครับ ที่ไหนได้พอลงไปเก็บเบ็ด ติดปลานะ เอาปลาใส่ตุ้งก่อนนะ ได้ไปแลกกันอื่นแล้วนะครับ มาตึงกันแลกก็ได้แล้ว หนึ่งตัวกับวัวเจ้านี้ <laughs> โอเคครับไปดูเบ็ดกันต่อนะครับ กันนี่ นิ่งแล้วนะครับ นิ่งไปเป็นนี้น่าสงสัย ต้องลงไปดู ไม่ได้ ไม่ได้นะครับกันเนี่ย ตาเบ็ดยังอยู่ ไปแลกกันอื่นต่อละกัน ได้นะครับ ก็ได้นะครับตัวนี้ตัวตีซ่องแล้วนะ ปลาตายหมดเลยนะว่าเช้านี้ สองตัวแล้วนะครับ ลองกูเป็ด ไปกับดูกันอื่นต่อละ ก็ได้มาสองตัวแล้วนะ นี่นะครับสองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ ไปกับดูกันอื่นต่อละ มาดูกันข้างเครื่องสูบน้ำนะ ได้ไหมไม่รู้ เลยส่งแล้วหน้าไม่ได้กันนี้ ไม่ได้นะครับ ก็ผมได้ดูเบ็ดมาตึงเครื่องสูบน้ำตรงนี้เลยนะ แต่ก็เบ็ดยังไม่หมดตีนะครับ เบ็ดยังยาวไปตึงนู้นเลยนะไกลๆนะครับ ก็ผมดูมาจากหลังบ้านผมเดินมา ที่เครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ได้2ตัวนะนี่ พอตรงนี้ดูแรงนะครับน้ำจะแห้งผมก็ได้มาต่อได้ตรงนี้นะทุกคนรอดูได้เลยปลาเยอะแน่นอนนะครับปีนี้ เลยนุวนๆตัว <laughs> จังวูเม็ดปลา หลายตัวเลยนะก็ได้มาต่อได้กันแล้วแหละ โอเคครับไปเราไปดูเบ็ดด้านนู่กันตรงนี้ สายจมน้ำนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมเดี๋ยวลงไปดูนะ สายตึงจังทุกคนนะ ลองลุ้นดูว่าจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าจะได้ ก็ผมได้ตรงเบ็ดไว้20กันนะ ก็ตานู่ก็หน้าตรงเหมือนกันนะครับตากว้างนู่ เตะช่วยมากเลยนะและก็เตะโล่งๆนะครับ ตากว้างนี่ หลอกว่านะตานูโล่งว่านะครับ ก็หน้าตานูปักได้หลายกันนะครับ ตานี่มันหลอก ปักได้ไม่กี่กัน ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าว่านะครับเดี๋ยวผมจะไปปักเป็ดตานูนะ ตานี่ก็ได้หลายตัวเหมือนกันแต่ว่าปักได้ไม่กี่กันนะครับตานี่ ปืนเตมันเดินยากแล้วก็ล็อก ตากว้างนูเดินหายว่าผมเลยเลย โล่งๆเลยนะ ต่างนี่แหละทุกคนเลยต่างนะ <laughs> ล็อกมั่งกีต่างกล้วยมั่ง <laughs> เดินยากนะ มาดูเบ็ดต่อวะ กันตรงนี้ มีรุ่นนะครับผมเป็น99ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปลาหรือว่าลูกเกียด น่าจะเป็นปลามากว่านะ ปลาแน่นอนกันนี่ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากเลย นี่นะครับ ตัวโคตรใหญ่เลย ตัวตีซ้ำนะ ได้แล้วนะครับตัวที่3 <laughs> นึกว่าเคยเล่3ตัวเลยอะตัวนี้ตัวใหญ่มาก แต่ว่าตายแล้ว แสดงว่าปลามันติดนานแล้วนะครับ มันก็เลยตายหมด เสียดายยัง ต้องเอาไปทำใส่เกลือละไม่ปักเล็กเอง ไป ดูเบ็ดกันต่อนะครับ เมื่อเช้านี้ได้มา3เลย แต่ว่าเล็กคืนได้5ตัวนู้ ตอนกลางคืนได้มากกว่าตอนหัวเช้าแล้วซะ กันตรงนี้ <laughs> ลื่นเกินนะครับเพราะว่ามันชันนะแล้วก็มันเป็นกลน นวลๆนะ ลื่นนะครับ <laughs> ดูรอยลื่นผมนะ <laughs> และคืนผมลื่นไม่ได้ปากก้อยมา โคตรลื่นเลย เอากันนี้ได้ไหม ได้นะครับ ปลาดุก <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนว่า เจอปลาดุกแล้วครับทุกคนนะ ปลาดุกปลาดุก ปลาขึ้นกว้างนี่แหละ ตัวนี้ตัวใหญ่เกินรายนะครับ พลาดแล้วทุกคนเด้อ ตัวนี้ตัวตี ซี่แล้วนะ นี่ปลาจอนะครับนู่ปลาดุก ปลาดุกนี่ต้องระวังเงียงมันนิด สี่ตัวนี้เลย <laughs> สุดยอดเลย แรงมากยัง ได้แล้วนะ ก็ได้สี่ตัวแล้วนะครับ จังอู้เลยอะโทษกัน <laughs> ไปกับดูเบ็ดต่อ ก็เดินมาเรื่อยส่องกันสุดท้ายแล้ว กันนี่ติดนี่ครับนี่เห็นเลย เอาเร็วเร็วติดแล้วแล้ว กันนี่แหละขึ้นก่อนจะตึงกันสุดท้ายตรงนู้นนะครับกันนี่ก็ติดเหมือนกัน ติดกูเลย และคืนก็ติดหัวเช้านี่ก็ติด ลื่นเกิน ได้ลาตัว ตายแล้วตายไม่เลย ตัวที่5นะครับ โอเคมาดูกันสุดท้ายกันนะ กันสุดท้ายนี่ นิ่งจังให้เร็วหน้าจะไม่ได้ ยังได้ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะครับว่าเราได้ปลามากี่ตัวนะครับ ก็นี่นะครับปลาที่ได้ตอนเช้านี่นะ ได้กี่ตัวมาดูกันตัวใหญ่ๆพี่4ตัวนะครับไม่ใช่4ตัว5ตัวนะครับ1 2 3 4 5ปลาดุก1ตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆพี่ปลาจอนนี่ก็คือว่ามันตายหมดแล้วนะครับปลาดุกเป็นแต่ว่า เบ็ดประมาณ20กันนะครับ เบ็ด20กัน ตาเบ็ด49เบอร์1นะครับตาเบ็ด ก็ลองตรงกันดูนะ ก็สปาไม้ที่ผมมาปักก็เป็นกล้องตีก็ปึ้งหลอกนะ สุดยอดเลยนะครับ ก็รวมกับปลาเหล็กขึ้นด้วยนะครับก็เป็น10ตัวนะ เบ็ด20กันได้ปลา10ตัวก็คุมแล้วนะครับเท่านี้ ก็ตกหลังบ้านของผมเองนี่ครับตรงนี้บ้านผมเลยอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ตัวตรงนี้เป็นกล้องหลังบ้านผม ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ อยู่หลังบ้านก็ได้กินปลาก็โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลางหน้านะครับผมจะไปปักเบ็ดตาด้านนู่นนะ ก็ตาด้านนู่นน่าว่าจะปักเบ็ดได้ไล่กันนะครับแล้วก็กว้างตาบ้านผมนะครับปักได้แค่20กันนะครับ พื้นที่มันเดินยากนะ ก็ตานู่มันโล่งๆว่านะครับเดินหายน่าว่าจะปักได้ไล่กัน โอเคนะครับก็เจอกันไม่ลานะครับผมคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะมาปักเบ็ด20กันที่หลังบ้านก็ได้ปลาไป10ตัวนะครับคุมเนี่ยพอได้กินลานะครับ ก็เดี๋ยวไล่คนตามมาลานะครับว่าปลาที่ผมได้เอาไปตำปลือนะ ก็เอาไปค่ายมั่งเอาไป ทำกินบ้างนะครับ ส่วนมากเอาไปค่ายมากว่านะไม่ค่อยได้กินนะครับ เพราะว่ากี่การทำ <laughs> ก็หลายคนบอกให้ผมทำคลิปอาหารบ้างนะ ผมทำไม่เป็นนะครับคลิปอาหาร <laughs> หาปลาเป็นอย่างเดียวนะก็ทำอาหารไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวก็หาคนมาทำอาหารนายว่าอะไรนะ <laughs> โอเคครับไปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปกลับบ้านแล้ว